เห็ดไข่ล้วนครับเห็ดไข่ล้วนๆ <laughs> เอาได้ครับ สวัสดีครับ ครูสอบฮันแน่ออนทัวร์นะครับวันนี้วันหยุด4วันติดต่อกันเลยนะครับ วันนี้เช้าวันที่4วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปในป่าตรงนี้ครับป่าโคก ไปหาเห็ดกันครับ ว่าเราจะเจอเห็ดอะไรบ้างครับ ไปเลยครับ ทางขึ้น หาเห็ดนะครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆไป ดู เห็ดว่าจะออกไหมครับ เป็นโคกครับตรงนี้เป็นโคก นะครับ ป่าเห็ดครับตอนนี้อยู่ที่ บ้านนาแกนะครับ ตำบลผาบิ้ง อำเภอ วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ เป็นป่าเห็ดเป็นโคกครับ ที่ชาวบ้านมาหาบ่อยครับแถวนี้ ดูว่าวันนี้เราจะเจอ เห็ดไหม นะครับ เนี่ย นะครับ ขึ้นตามโคกครับกระชายที่ นำไปปรุงเป็น เครื่องปรุงของ ขนมจีนนะครับ กระชายป่าครับ โอ้ย ตอนนี้เจอแล้วครับ นี่ เป็นเห็ดแป้งนะครับ นี่เห็ดแป้งเห็ดดิน แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่ครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ นี่ครับ ไทย สองดอกเรียงกันเลย <laughs> โอ้สองดอกครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว แถวนี้ต้องมีอีกแน่นอนนะครับ <laughs> โอ้เห็ดไข่เห็ดไข่เจอแล้วครับ เจอสองดอกแล้วตอนนี้ ไหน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  โอ้ เจออีกแล้วครับ อันนี้เห็ดอะไร
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่อีกแล้วครับเห็ดไข่อีกแล้ว ปาด
เท่าแล้วนะ
ปาดมื่อนี้เจอ สี่ดอกเลยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ออกงานแล้วครับ
เท่า
เห็ดไข่ล้วนครับเห็ดไข่ล้วนๆ <laughs> เอาได้ครับ โอ้ อีกแล้วครับอีกหนึ่งดอกแล้ว แถวนี้น่าจะออกครับเพราะว่า เชื้อเห็ดเขาอยู่ตรงนี้ ดูพื้นนะครับพื้นแถวนี้จะเป็น หินปูนนะครับหินโคกหินปูน หาต่อครับหาต่อ ไปครับหาไปต่อเลย อู้เจออีกแล้วเจออีกแล้วครับโอ้โหสองดอกใหญ่เลยตอนนี้ โอ้โห นี่ครับนี่ เห็ดไข่ล้วนๆเลยครับ เอา นี่ครับมาดูอีกดอกหนึ่งครับดูอีกดอกหนึ่ง โอ้นี่ครับ ดอกนี้บานแล้วนะครับ ตรงนี้เจอสองดอกเลยครับ โอ้ยนี่ ชึบ โอ้โหนะครับ อุ้ย อยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ ข้างบนไม่ออกแล้วอยู่ข้างล่าง วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อีกดอกหนึ่ง ถ่ายรูปให้หน่อยแล้ว นี่ครับ เขาจะชอบออกอยู่แบบนี้นะครับนี่นะครับ โอ้โหตรงนี้สวยเลยครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นพื้นราบแล้วนะครับ พื้นราบแล้ว เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยครับ หาต่ออีก อันนี้เป็นเห็ด น้ำหมาก <laughs> อันนี้ก็คงแก่แล้วครับ แก่แล้วครับแบบนี้ อันนี้เราไม่เอาครับเราไม่เอา ใกล้กันก็มีต้นผักหวานครับนี่ผักหวาน นี่ต้นผักหวานนะครับผักหวานป่าของแท้เลยครับนี่ <laughs> นี่นะครับ จากฝั่งนู้นนะครับ เราเดินมาเลาะมาตาม ตีนเขาฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยครับ ช่วงนี้ออกน้อยเหลือเกินครับ ก็ หาไปเรื่อยๆครับ โชคดีก็จะเจอ นะครับ ก็ออกมาเยอะครับปีนี้ หรือว่าคนมาเก็บเยอะไม่รู้นะครับ นะครับ โชคดี ได้เจอเห็ดอยู่นะครับวันนี้เราโชคดีอยู่ ครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดไคลนะครับที่ออกนะครับเห็ดอย่างอื่นไม่ออกเลยครับตามที่ ผม เดินสำรวจดูนะครับตอนนี้ กระชายครับกระชายเยอะเลยครับแถวนี้นะครับ นี่กระชาย นี่ครับ โอเคครับ ว้าว อยู่ตรงนี้เองครับ มาหลบอยู่ตรงนี้เอง โอ้ย อีกหนึ่งดอกครับ นี่ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ เขาออกอยู่ใต้ โคลนไม้นะครับส่วนมากนะครับ ที่เห็นออก เจอเห็ดดินอีกแล้วนะครับ เอาเลยครับวันนี้ ตอนนี้เจออีกหนึ่งดอกแล้วครับเห็ดไข่ นี่เลยครับอยู่แบบนี้เลย โอ้ ใต้โคนไม้ครับ นี่ สวยเลย มาดูตรงนี้ครับโอ้ยอะไรนี่ โอ้ ป๊าดดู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 
อย่างงามเลยวันนี้นะ
โอ้โหนี่ออกเต็มที่เลยครับ ป๊าด หอมไหม อ๋อ 3 ดอกเลยครับ ดอกนี้
โอ้กำลังปิดสาวเลย
ดูตรงนี้เลยครับนี่ ไม่สังเกตไม่เห็นครับนี่ครับอยู่อย่างนี้ <laughs> กำลัง พ้นออกมายิ้มมิดมา จิ้มออก โอ้ นี่ครับ ไม่สังเกตไม่เห็นครับอย่างนี้ครับไม่สังเกตไม่เห็นเลย เอา เออ เจอไหม ป่าแถวนี้เป็นป่า ตัวนี้ครับหนึ่งดอกโอ้ยคืออยู่ตรงนี้เองโอ้โห โอ้ยดอกสวยนะ ป้าดอกงามเพิ่มนะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ดู จิ้มเลย โอ้ยสวย ให้ดอกนี้ <laughs> คนหนีไปนะครับอันนี้ดอกนี้ นี่ครับ ออกลักษณะนี้ นี่ครับ เห็ดใครครับเห็ดใคร ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ยังไม่เจอสักดอกเลย <laughs> มีแต่พนักงานเจอครับ <laughs> ไปครับเดิน ตัวนี้ต้องเจอจนได้ครับ ข้างล่างนะครับลงไปก็เป็น ร่องน้ำนะร่องน้ำน้ำป่า ลงไปตรงนี้นะครับ ข้างล่าง ข้างบนก็จะเป็น ยอด เขาขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่สูงต่ำบ้างนะครับ เป็น ลักษณะของหินปูนนะครับ เลยครับ แล้วก็หาไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับนะครับ โชคดีก็จะเจอนะครับ วันนี้ก็เจออยู่ประมาณสัก 4-5 ดอกครับ <laughs> สำหรับผม นอกนั้นก็จะเป็น ป้าเจอนะครับ <laughs> ป้ามาด้วยวันนี้ โอเคครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับให้กับช่องครูสอบฮันแน่วออนทัวร์ได้ครับ จะหาสาระดีมาฝาก การ หาอยู่หากินแบบ คนเลยเรานะครับ ช่วย กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ